ตำนานปีศาจเหนียน สิ่งที่คุณอาจเข้าใจผิดมาตลอด คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมวันตรุษจีนต้องประโคมสีแดง แขวนโคมไฟ และจุดประทัดกันเสียงดังสนั่น ถ้าคำตอบของคุณคือ ก็เพื่อไล่ปีศาจเหนียนไง ผมบอกเลยว่าคุณตอบถูกแค่ครึ่งเดียว เพราะจริงๆ แล้วสิ่งที่เราเรียกว่าปีศาจเหนียน อาจจะไม่ใช่มังกรอย่างที่หลายคนเข้าใจ และคำว่าสวัสดีปีใหม่ของคนจีน จริง ๆ แล้วมันคือคำยินดีที่เรารอดตายมาได้ต่างหาก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ป้ายยา Podcast วันนี้วันตรุษจีน สองพันยี่สิบหก ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปดูเบื้องหลังของตำนาน ที่กลายเป็นวัฒนธรรมระดับโลก แต่ดันมีจุดเริ่มต้นเหมือนหนัง Survival Horror
Part หนึ่ง Anatomy of เหนียน มันไม่ใช่มังกร อย่างแรกที่ต้องป้ายยาความรู้ใหม่คือ เจ้าเหนียน เหนียน ไม่ใช่มังกรครับ ในภาพจำเราอาจจะเห็นมันดูคล้ายมังกรเชิด แต่ตามตำนานดั้งเดิม มันคือสัตว์ป่าสี่เท้าที่ดุร้ายสุดๆ รูปร่างของมันคือส่วนผสมที่ลงตัวของความสยอง หัวโตเท่าถังน้ำ มีเขามหึมา บางตำราว่าเขาเดียวเหมือนยูนิคอร์นเวอร์ชันอสูร ฟันคมกริบ และที่สำคัญ มันไม่ได้มาจากสวรรค์ แต่มันซ่อนตัวอยู่ในทะเลลึกหรือยอดเขาสูง และจะลงมาล่ามนุษย์แค่คืนเดียวในรอบปี คือคืนสิ้นปีนั่นเอง
Part ทู กั้วเหนียน รหัสลับแห่งการรอดชีวิต Etymology คนจีนเรียกการฉลองปีใหม่ว่า กั้วเหนียน คำว่ากั้ว แปลว่าข้ามหรือผ่าน ส่วนเหนียนก็คือชื่อปีศาจตัวนี้ The Horror ในสมัยโบราณ คืนสิ้นปีไม่ใช่คืนปาร์ตี้ แต่มันคือคืนที่ทุกคนต้องปิดบ้านเงียบสนิท นั่งรวมตัวกันกินข้าวด้วยความหวาดระแวง เพราะไม่รู้ว่าใครจะถูกเจ้าเหนียนคาบไปกิน การบอกว่า กั้วเหนียน จึงมีความหมายที่ลึกซึ้งว่า เย่ เราข้ามผ่านคืนล่าสังหารของเจ้าเหนียนมาได้แล้วนะเพื่อน
Part ทรี จุดอ่อนของสัตว์ร้าย Science and Belief The Discovery ตำนานเล่าว่าเจ้าเหนียนมีจุดอ่อน สาม อย่าง สีแดง แสงไฟ และเสียงดัง Why ถ้ามองในมุมจิตวิทยาหรือวิทยาศาสตร์ ความมืดและความหนาวในฤดูหนาว คือตัวแทนของพลังงานหยินที่รุนแรงที่สุด ส่วนสีแดงและไฟ คือหยาง หรือพลังแห่งความร้อนแรงและชีวิต การจุดประทัดไม่ใช่แค่เสียงดังไล่สัตว์ แต่คือการสร้างความคึกคัก เพื่อขับไล่ความกลัวออกจากจิตใจมนุษย์นั่นเอง
Part โฟร์ ฮีโร่ชุดขาวกับความลับที่ถูกลืม ในตำนานจะมีชายชราคนหนึ่งมาช่วยสอนวิธีไล่เหนียน หลายคนคิดว่าเป็นแค่ขอทานพเนจร แต่ถ้าเจาะลึกลงไป ชายคนนี้มักจะถูกตีความเป็นเทพเจ้าหรือเซียนที่แปลงกายลงมา Moral นี่คือกุศโลบายที่บรรพบุรุษอยากบอกว่า ต่อให้เจอปีศาจที่น่ากลัวแค่ไหน ถ้าเรามีสติและความรู้ที่ได้รับถ่ายทอดมา เราก็จะเอาชนะมันได้เสมอ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าปีศาจเหนียนมันแม่กลัวขนาดนั้น แค่กระดาษแดงกับประทัดอาจจะยังไม่พอ มนุษย์เราเลยต้องอัปเกรดอาวุธชิ้นใหม่ขึ้นมา และนั่นคือจุดกำเนิดของการเชิดสิงโตครับ Part ไฟว์ The Lion Dance ปฏิบัติการล่าปีศาจ Lion versus เหนียน หลายคนสับสนระหว่างเชิดมังกรกับเชิดสิงโต ต้องบอกแบบนี้ครับ ในบริบทของการปราบปีศาจ สิงโตคือพระเอกตัวจริง เพราะในตำนานเล่าว่าเคยมีสัตว์เทพรูปร่างคล้ายสิงโต ลงมาต่อสู้และเอาชนะเหนียนได้ ชาวบ้านเลยจำลองรูปร่างนั้นมาทำเป็นหุ่นเชิด เพื่อข่มขวัญปีศาจเหนียนไม่ให้กล้ากลับมาอีก Decade of Meaning สังเกตไหมครับ บนหัวสิงโตมักจะมีกระจกติดอยู่ นั่นไม่ได้มีไว้ส่องความหล่อ แต่มันคือไอเทมสะท้อนพลังงานชั่วร้ายตามหลักฮวงจุ้ย ถ้าปีศาจเห็นเงาตัวเองในกระจก มันจะตกใจกลัวหนีไป The Lettuce ไฉชิง และไฮไลท์ที่ขาดไม่ได้ คือช็อตที่สิงโตต้องปีนขึ้นไปกินผักกาดแล้วคายออกมา อันนี้มีชื่อเรียกว่าไฉชิงครับ คำว่าผักในภาษาจีนพ้องเสียงกับคำว่ารวย ไข่ การที่สิงโตกัดผักแล้วสะบัดกระจัดกระจายมาหาผู้ชม ไม่ใช่การคายทิ้งเลอะเทอะนะครับ แต่มันคือการแจกจ่ายความรวยให้ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ได้รับโชคลาภกลับบ้านไป
Part หก Modern Migration การอพยพครั้งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ ชุนยุน ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ถึงเราจะไม่มีปีศาจเหนียนตัวเป็นๆให้ออกล่าแล้ว แต่ชาวจีนกว่าพันล้านคนยังคงรักษาประเพณีหนีกลับบ้านกันอยู่อย่างเคร่งครัด จนเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ชุนยุน หรือมหกรรมการเดินทางที่ใหญ่ที่สุดในโลก Why Bother ลองจินตนาการดูนะครับ รถไฟแน่นเอียด ตั๋วเครื่องบินแพงหูฉี่ รถติดยาวเป็นกิโล ทำไมพวกเขาถึงต้องลำบากขนาดนั้น คำตอบคือ Reunion Dinner หรือมื้อค่ำวันสิ้นปีครับ ในยุคที่ปีศาจไม่ใช่สัตว์ประหลาด แต่คือความเหงาและความห่างไกลจากการทำงานหนักมาทั้งปี การได้กลับไปกินเกี๊ยวพร้อมหน้าครอบครัว คือการปราบปีศาจในใจของคนยุคใหม่นั่นเอง Digital Red Package และที่ล้ำไปกว่านั้นคืออั่งเปาครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพกซองแดงแล้ว จีนเข้าสู่ยุค cashless แบบเต็มตัว Digital Red Package ใน WeChat กลายเป็นเทรนด์ใหม่ที่วัยรุ่นจีนชอบมาก แย่งกดอั่งเปากันในแอป สนุกกว่าแย่งกันต่อหน้าซะอีก
Chinatown Worldwide เมื่อมังกรผงาดไกลทั่วโลก Global Impact ไม่ใช่แค่ในจีนนะครับ ตรุษจีนกลายเป็น Global Event ไปแล้ว อย่างที่ลอนดอนว่ากันเป็นงานฉลองนอกเอเชียที่ใหญ่ที่สุด หรือที่ซานฟรานซิสโก ขบวนพาเหรด Golden Dragon คือตำนานที่จัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ยุคตื่นทอง Thailand Soft Power และที่ขาดไม่ได้คือ เยาวราชบ้านเรานี่แหละครับ รู้ว่านักท่องเที่ยวจีนโหวตให้ไทยเป็น destination อันดับต้นๆ เพราะบรรยากาศตรุษจีนบ้านเรามันขลัง และสนุก ผสมผสานวัฒนธรรมไทยจีนได้อย่างลงตัวที่สุด เสื้อกี่เพ้าสีแดงเต็มถนน อาหารสตรีทฟู้ดระดับมิชลิน นี่คือพลังซอฟต์พาวเวอร์ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษโดยแท้จริง
Part แปด The Metaphor ปีศาจเหนียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ฟังมาถึงตรงนี้ เพื่อนๆอาจจะคิดว่า โถพี่ ยุคนี้ใครจะไปกลัวปีศาจสัตว์ประหลาดกันแล้ว ใช่ครับ ปีศาจตัวที่มีเขา มีเขี้ยว มันอาจจะสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่เชื่อผมเถอะครับว่า ปีศาจเหนียนไม่เคยหายไปไหน ในยุค สองพันยี่สิบหก ปีศาจเหนียนมันแค่อัปเกรดร่างใหม่ มันกลายร่างเป็นหนี้สินก้อนโต เป็น deadline ที่ไล่ล่าเราทุกสิ้นเดือน เป็นความ burnout หมดไฟในการทำงาน หรือแม้แต่ความโดดเดี่ยว ท่ามกลางสังคมก้มหน้า ดังนั้น การที่เราจุดประทัด หรือใส่เสื้อสีแดงในวันนี้ มันอาจจะไม่ได้มีความหมายแค่ไล่สัตว์ร้ายในตำนานครับ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการประกาศสงคราม สีแดงคือความกล้าหาญ เสียงดังคือการตะโกนบอกโลก และบอกตัวเองว่า เฮ้ย ไม่ว่าปีที่ผ่านมาจะหนักหนาแค่ไหน ฉันก็รอดมาได้เว้ย และฉันพร้อมจะลุยต่อแล้ว
Part เก้า สองพันยี่สิบหก ปีมะเมีย ควบตะบึงไปข้างหน้า Zodiac Meaning และปีนี้ สองพันยี่สิบหก ตามปฏิทินจีนคือ ปีมะเมีย หรือปีม้าครับ ม้าในวัฒนธรรมจีนคือ สัญลักษณ์ของความรวดเร็ว พลังงานที่ไม่สิ้นสุด และความสำเร็จที่มาถึงไว หมาเต้าเฉิงกง Motivation ถ้าเจ้าเหนียนคืออุปสรรคที่ขวางหน้า จิตวิญญาณของม้าในปีนี้ คือพลังที่จะพาเรากระโดดข้ามมันไปครับ ผมอยากให้ตรุษจีนปีนี้ เป็นจุดสตาร์ทที่เพื่อนๆจะได้ควบตะบึง ไล่ตามความฝันกันแบบสุดแรงเกิด ใครที่ท้อแท้ขอให้ฮึดสู้ เหมือนม้าศึกที่ไม่เคยกลัวสนามรบ
Part สิบ Food for Thought สุดท้ายนี้ ของขวัญที่ดีที่สุดในวันตรุษจีน อาจจะไม่ใช่อั่งเปาซองหนาๆ แต่คือการที่คุณหันไปมองคนข้างๆ พ่อ แม่ แฟน หรือลูก แล้วยิ้มให้กัน นั่นแหละครับ คือเกราะป้องกันปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดที่มนุษย์เคยค้นพบมา ปีนี้ ปีศาจเหนียนของเพื่อนๆ คือเรื่องอะไร คอมเมนต์ระบายกันมาได้ข้างล่างเลยครับ เพื่อเราจะช่วยกันจุดประทัดไล่มันออกไป ถ้าชอบเรื่องราวตำนานผสมสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องป้ายยา Podcast ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ กั้วเหนียน สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน